อรุณสวัสดิ์ครับผม FC ทุกท่านที่น่ารักนะครับ FC น้องอุ๋งอิงและก็ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ทีมหลังบ้านและก็ FC เด็กๆแก๊งสี่ขานะครับนี่ พบกับช่องโรงเรียนนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ นี่ เดี๋ยวมาดูสาวน้อยดีๆนะครับผมเนาะ สรุปฟันธงครับผม7ตัว ชัวร์ ไม่ตัวที่8ไม่มานะครับผมเนาะ แข็งแรงทุกตัวครับปลอดภัย ส่วนดีๆก็ดูกระชับกระเฉงครับผม <laughs> แย่งกันกินนม ดีๆ เป็นไงอ่ะฮะ ฮะ เหนื่อยหมดแรง แต่ รู้สึกว่าดีขึ้นครับดีๆ จากเมื่อคืนนะครับเที่ยงคืนนะครับนอน หมดแรง แต่ก็ยังเพลียๆแล้วครับเช้านี้ แต่ก็ดูแข็งแรงกว่าเดิมครับ หมดแรงนุ่นม่อนเรียบร้อยดีๆ <laughs> เดี๋ยวม่อนมาให้ด้วยครับ นอนนุ่นม่อนเรียบร้อย สาวน้อย เป็นแม่เด็กแล้วเป็นแม่แล้วฮะดีๆฮะ ไง เดี๋ยวดิ เฮ้ย 7ตัวนะครับแน่นอน 100% ครับผมฟันตรงแล้ว แข็งแรงครับผมสมบูรณ์ทุกตัวดีๆก็ แข็งแรงกันครับ นี่ สนใจโลกมั้งด้ ฮะในโลกอ่ะ ในดีๆอ่ะ ฮะ มาดูมามานี่ มาดูลูกมาเร็วมา ลูกมาเร็วมาดูมา เร็ว ดู มาเร็วมา นี่ มาเร็วมา ดูไม่กล้าเข้าใกล้ครับผม ฮะ ไงใครอ่ะ ฮะใครอ่ะ ลูกอ่ะ หืม หนังลุงเดียสั่งว่าอย่ามายุ่งกับดีดีนะเมื่อคืนให้อาที่นอน ตาเดียวกันป๊อกครับนอน ดูกับ FC บอกกับลูก นี่ก็รู้เรื่องครับผม ลุงเดียสั่งอย่ายุ่งกับลูกใช่ไหม วันนี้ดูได้แล้วลูกวันนี้เล่นได้แล้ว ลูกมา ลูกโดมาเอาลูกโด จ่ายมา จ่ายไหม ลูกโดมา ลูกโดเหรอ ฮะลูกโดเหรอ จ่ายมานี่ฮะลูกโดเหรอ <laughs> ลูกโด้ ใจ แน่ใจ ลูกโด้ไหม ในลูกอ่ะ ในดีดี ฮะ ในดีดี อ่ะไปลุกขึ้นมาดูดีๆไปมาเร็วมา มา เร็ว มองไงเขามอง ก็ได้ยินเสียงอยู่ครับ มองมอง ดูมองมอง อย่าไปยุ่งกับเด็กๆนะอย่าไปยุ่งกับเดดี้ก่อนนะ เด็กๆในลูกด้วย อ่ะ ดู acting ทันทีครับ ในลูกโดในลูกโด ในลูกโด ยิ้มฟันก้าว ใจ มาเร็วมา หิวเหรอ หิวแล้วเหรอ ดูกับผมเอ็นโดถึงรักโดจังครับผม ไม่เอาไปนอนกับลูกก่อนไป อะ ไปนอนกับลูกก่อนไป ไปนอนกับลูกก่อน นะ ฮะ <laughs> ไปนอนกับลูกก่อนไป นี่ลูกก็ครับ ไปเร็วไปนอนกับลูกไปเร็วไปไป ไปเร็ว เดี๋ยวค่อยไปกับโด้เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไป ปวดเหรอน้องปวดเหรอ โอนตินซ้ำนะครับดำซอง น้ำตาล1 9 1 3 5 7ไป ดีดีอยากออกมานะครับ ไปน้องไปแข็งแรงนะ ไปเร็วมาดีดีมา โด โดไม่เก่า บุญรอด บุญรอด ไม่เอา ไม่เอานะ ดีดี ปวดฉี่ปวดอึนะ ปวดฉี่ปวดอึนะครับผมเนาะ โดก็เป็นห่วงนั่นแหละ โดเขาก็เป็นห่วงนะ ไม่พานะ โดไม่ไปนะ บุญรอด ทำไร หายาหรือทำอะไรฮะ หืม ก็หาที่อึกับผม แต่บุญรอดชวนเล่น <laughs> นู่น วิ่งไปกับปอก็แล้วครับ ลูกไป ไป เสร็จแล้วไป เออ เสร็จแล้วนะ มาเร็ว มา มา ดีดี มา ไปดูลูก ไหนลูกน้องอะ ปู่มาแล้วน่ะ ไป ไปมา ไป มาเร็ว มา มาเร็ว มา มาเร็ว ถอย มาเร็ว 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 ไปเร็ว เร็ว เร็ว มาเร็ว มา มา ดูลูก มาเร็ว มา มา ไป เออ ฉี่เสร็จแล้ว ไป ไป มาเร็ว มา มา เออ ไป ไป เออ ก็ออกไปอึไปฉี่นะครับ ตะกี้เนาะ เออ แล้วก็ไม่วิ่งตามดีดี เออ ไม่วิ่งตามบุญรอด แล้วก็เสี่ยโดไปนะครับ ลุงเดียเรียกกลับมาดูลูกเนาะ เลี้ยงลูกไว้เลยทีนี้เนาะ นอนลูกนะ เดี๋ยวอะไรกินเนาะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ ลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะ ฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยกับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมนะ เดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวอะไรแบบไหนจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ นะครับผมเนาะ เกี่ยวกับเด็กๆ เดี๋ยวนี้ไอ้ดีดีก็จัดการก่อนครับ ลูกก็ เออ